ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มว่าในอดีตในปัจจุบันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ผมต้อง ขอแสดงความยินดีกับเภสัชกรในประเทศไทยนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนไข้มะเร็งของเราเนี่ยโชคดีมากนะครับ เนื่องจากเรามีเภสัชกรเป็นร้อยรายนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าไปดูแลผู้ป่วยเชิงลึกได้นะครับ แต่ก่อนที่จะเล่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ขออนุญาต <coughs> เล่า background ให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าเอ๊ะจับพลัดจับผลูยังไงนะครับ ถึงเข้ามาอยู่ใน area ของ oncology นะครับ ผมขอดูนิดนึงนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับของผม ในตอนที่เริ่ม เรียนจบใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมก็เป็นเภสัชกรชุมชนธรรมดาคนหนึ่ง นะฮะไม่ได้คิดไกลแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดเลยนะฮะว่า oncology เนี่ยมันเป็นโรคที่ สำคัญนะครับเพราะว่าตอนเรียนอยู่เอาง่ายๆเลยนะฮะก็คือเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ใช่เด็กเรียนเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ความสนใจของมันเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยมากพอเท่าไหร่นะครับ ผมเริ่มต้นเนี่ยตอนที่เรียนอยู่เนี่ยนะครับก็จบปริญญาตรีแบบ 5 ปีนะครับ แล้วก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนเอาง่ายๆนะครับ สมัยนั้นเนี่ยโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมีเภสัชแค่ 2 คน นะครับ ถ้าจะคิดถึงงานคลินิกเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับ ว่ามันจะเริ่มได้หรือไม่ได้ นะครับ แต่ความโชคดีของผมคือณขณะนั้นเนี่ย <coughs> นะครับรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ย น้องเพิ่งจบใหม่ใช่ไหมไฟแรงใช่ไหมฮะอย่ามายุ่งเรื่องคลังเลยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคลังมันจะวุ่นวาย นะครับ เพราะว่าใน จังหวัดที่ผมเริ่มงานเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดนครราชสีมาณขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่มีระบบโปรแกรมคลังนะครับที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยเรียกว่าระบบ INV นะครับหรือว่า Inventory เพราะฉะนั้น <coughs> ในฐานะที่ผมจบใหม่ไฟแรงนะฮะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่มันมี subspecialty ที่เรียกว่า clinical pharmacy เป็นครั้งแรก ครับผมก็เลยบอกว่าพี่ให้ผมขอทำงานคลินิกแล้วกัน นะครับทั้งๆที่ไม่รู้นะฮะว่างานคลินิกคืออะไร เพราะว่าตอนเรียนอยู่เนี่ยนะครับเราก็ได้รับการเลคเชอร์เป็นรายวิชานะครับยกตัวอย่างเช่นวิชา DIS ใช่ไหมฮะ ADR DUE อย่างเงี้ยนะฮะแต่พอจะเริ่มจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับแต่เป็นว่าผมไม่อยาก cross line กับพี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับคลินิกนะฮะเวลาพูดตอนนั้นก็ดูหรู เนื่องจากพี่ที่จบเนี่ยนะครับเป็นพี่สมัยเก่าเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยตามใจเลย อยากทำอะไรก็ทำเต็มที่ นะฮะ ในวันแรกที่เข้ามา เขาเรียกว่ารายงานตัวที่โรงพยาบาล นะครับ ผมก็โชคดีมากเลย นะครับ ที่ได้ไปสวัสดีคุณหมอคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งคุณหมอคนนี้เนี่ยนะฮะปัจจุบันเป็น หัวหน้าศูนย์ตาอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็เคยเป็น ประธานราชวิทยาลัยอายุรศาสตร์นะครับโชว์ภาพนิดหนึ่งนะฮะเห็นผมไหมครับคนไหนเอ่ย นะฮะคนที่หล่อที่สุดนะครับที่อยู่ตรง ข้างๆคุณหมอสวยๆนะครับอันนั้นคือผมเมื่อประมาณ กี่ปีที่แล้วเนาะปี 2538 นะครับก็คือ 27-28 ปีที่แล้วนะครับคุณหมอคนนี้ <coughs> นะครับเป็นหมอที่จบจากรามานะฮะแล้วก็ทันทีที่ผมไปรายงานตัวเนี่ยนะครับผมก็เข้าไปสวัสดีสวยๆนะครับให้คุณหมอนะครับเนื่องจากผมสวัสดีสวยนะฮะนอบน้อมใช่ไหมฮะเนื่องจากเราถูก train มาในเรื่องของ interpersonal นะฮะคุณหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยเภสัชนะครับทำไมถึงต้องมี2คนโอ้อันนี้เครียดเลยนะฮะทำไมถึงต้องมีเภสัช2คน นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเภสัชคนเดียวเนี่ยทำทุกอย่าง ตั้งแต่หายาเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับออกไปตรวจยา ชุดยาซองนะครับแล้วทำไมต้องมีเภสัชอีกคนหนึ่ง ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็สวัสดีครับพี่ครับผม เรียนมาทางเภสัชกรรมคลินิก นะครับผมขอเดินตามพี่ได้ไหม นะครับในการดูผู้ป่วยเพราะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอเขาคิดยังไง นะฮะอันนี้เป็นสิ่งแรกเลยที่ผม ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานนะครับทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่ามันมีงานอะไรให้เราทำบ้างนะครับ คุณหมอคนนี้นะครับถ้าทุกคนเคยดูทีวีไม่ว่าจะเป็นช่องไทย PBS ช่อง 9 เนี่ยนะครับท่านก็จะเป็นคุณหมอที่ active มากใน ราชวิทยาลัยจักษุปัจจุบันก็เป็น ประธานฝ่ายวิชาการนะครับนั้น <coughs> ด้วยการที่ ได้รับการยอมรับ นะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมไปเดินตาม นะครับโดยที่ไม่รู้จะทำอะไร แต่เพียงแต่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำถามเรื่องยาเนี่ยนะครับผมจะคอยตอบ แล้วอีกใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะทำไมหมอไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยตอนที่เราเรียนอยู่แล้วก็ฝึกงานเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เกรงแล้วก็กลัวหมอนิดหน่อยนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เราสามารถช่วยได้นะครับในสมัยนั้นเนี่ย ระบบ refill ยาหรือว่า <coughs> ระบบที่เป็นคล้ายๆกับ telepharmacy ยังไม่มี นะครับในโรงพยาบาลขนาดเล็กของเราเนี่ยเราทำระบบ refill ยา นะครับคือคนไข้ที่เป็นคนไข้ chronic เนี่ยนะครับสามารถไปรับยาที่สอได้ นะครับเราตั้ง Diabetic Education Training Course นะครับให้เภสัชโรงพยาบาลชุมชนรอบๆเนี่ยนะครับเข้ามาที่โรงพยาบาลเรา นะครับเนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีพี่พยาบาลคนหนึ่งชื่อพี่แมงปอนะครับเป็น pharmacist เป็น nurse educator นะครับแล้วก็ มี เขาเรียกว่า passion นะครับในการที่จะ educate ผู้ป่วยนะครับไม่ให้เป็น retinopathy ไม่ให้เป็น nephropathy อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดวารสารอันหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งเป็นวารสารของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็วารสารเนี่ยก็จะมีเรื่องของ education ต่างๆนะครับแล้วก็อ่านง่าย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มแรกๆนะครับที่ผมให้เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้นะครับไม่ต้องเลิศนะฮะแล้วก็ไม่ต้องรู้เยอะนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว นะครับแล้วก็ เติมเต็มได้เสมอนะฮะนี่เป็นจุดแรกนะครับก็คือในประสบการณ์การทำงานเนี่ยก็คือไม่ได้กลัวคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไม่ได้เป็นอย่าง stereotype ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดแล้วมีอะไรที่เราช่วยได้เยอะ